สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาทั้ง 7 วัน ประจำเดือนมีนาคม พศ 2567 นะคะว่าดวงชะตาของแต่ละวันจะเป็นยังไงนะคะ ก็ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันอาทิตย์ ประจำเดือนมีนาคม พศ 2567 นะคะ การงานของคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนนี้นะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เรื่องการเงินการเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอย ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ ความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ไม่ค่อยมีความจริงใจต่อกันนะคะ ก็มีเรื่องเป็นความลับปิดบังซึ่งกันและกันเอาไว้นะ ส่วนเรื่อง สุขภาพนะคะ ให้ระมัดระวังการเดินทางนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ การงานดี การเงินมีให้จับจ่ายใช้สอย ความรัก ก็มีเรื่องปิดบังกันนะ ส่วนเรื่องสุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ ประจำเดือนมีนาคม พศ 2567 ค่ะ ดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์ประจำเดือนมีนาคม พศ 2567 นะคะ การทำงานของคนวันจันทร์ในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะลำบากใจนะคะ มีความทรยศหักหลังก็คือไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะทำให้คนวันจันทร์ไม่มีความสุขในที่ทำงานนะคะ ส่วนเรื่องการเงินการเงินมีให้จับจ่ายใช้สอยดีมากๆนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ เรื่องความรักความรักก็มีแต่ความทุกข์นะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ การงานมีเรื่องให้ต้องทะเลาะเบาะแว้งความเข้าใจผิด ไม่มีความสุขในที่ทำงาน การเงินดี ความรักก็ไม่มีความสุขในความรักเลยนะคะ มีแต่เรื่องให้ต้องวิตกกังวลเลย ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันจันทร์ ประจำเดือนมีนาคม พศ 2567 นะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันอังคารประจำเดือนมีนาคม พศ 2567 นะคะ การทำงานของคนวันอังคารในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ ได้รับความร่วมมือจากเจ้านายจากเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดีนะคะ คอย support แล้วก็สนับสนุนนะคะ ส่วนเรื่องการเงินการเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอยนะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะ ความรักเป็นความรักดีๆเลยสำหรับคนเกิดวันอังคารในเดือนนี้นะคะ คนที่โสด มีเกณฑ์ที่จะได้พบ เนื้อคู่นะคะ หรือว่าคนที่เราชื่นชอบนะคะ สุดท้ายเรื่องสุขภาพนะคะ ก็ถือว่า ให้ระมัดระวังเรื่องการเดินทางนะคะ การงานดี การเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอย ความรักก็เป็นความรักดีๆนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ให้ระมัดระวังเรื่องการเดินทางนะคะ เกรงว่าจะมีอุบัติเหตุนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันอังคาร ประจำเดือนมีนาคม พศ 2567 นะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันพุธประจำเดือนมีนาคม พศ 2567 นะคะ ดวงชะตาของคนเกิดวันพุธในด้านการทำงานนะคะ ถือว่าในเดือนนี้นะคะ การทำงานได้รับความร่วมมือจากเจ้านายจากเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็จะ ดำเนินงานหรือว่าทำงานอย่างมีความสุขเลยนะคะ การเงินมีให้จับจ่ายใช้สอยนะคะ ความรักก็เป็นความรักที่ดีพอสมควรนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วยนะคะ การงานดี การเงินมีให้จับจ่ายใช้สอย เรื่องความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วยนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันพุธประจำเดือนมีนาคม พศ 2567 นะคะ ดวงชะตาของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ประจำเดือนมีนาคม พศ 2567 นะคะ การทำงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆนะคะ ได้รับความร่วมมือจากเจ้านายจากเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดีนะคะทำงานด้วยความ ทำงานแบบมีความสุขในที่ทำงานนะคะ การเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากเลยนะคะ ความรักจะมีความรักดีๆเข้ามา หรือว่าคนที่มีความรักอยู่แล้วก็เป็นความรักดีมากๆสำหรับเดือนนี้นะคะ เรื่องสุขภาพก็ระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วยนะคะ การทำงาน อยู่ในเกณฑ์ดีมาก การเงินก็ถือว่ามีให้จับจ่ายใช้สอยนะคะ สภาพคล่อง ความรักก็เป็นความรักดีๆนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วยนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดี ประจำเดือนมีนาคม พศ 2567 ค่ะ ดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์ประจำเดือนมีนาคม พศ 2567 นะคะ การทำงานของคนวันศุกร์ในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ ได้รับความร่วมมือจากเจ้านายจากเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดีค่ะ ส่วนเรื่อง การเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอยนะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะ ความรักก็เป็นความรักดีๆสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วย การงานดี การเงินมีให้จับจ่ายใช้สอย ความรักก็เป็นความรักดีๆนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ให้ระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วยนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันศุกร์ประจำเดือนมีนาคม พศ 2567 ค่ะ ดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ประจำเดือนมีนาคม พศ 2567 นะคะ การทำงานของคนวันเสาร์ในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะลำบากใจนะคะ มีปัญหาเข้ามาเยอะแยะ จนทำให้คนวันเสาร์เนี่ยไม่มีความสุขในที่ทำงานเลยนะคะ การเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ มีให้จับจ่ายใช้สอยนะคะ ความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเช่นเดียวกันนะคะ การงานแย่ การเงินดี ความรักดี แล้วก็สุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันเสาร์ประจำเดือนมีนาคม พศ 2567 นะคะ ก็ทำนายครบทั้ง 7 วันนะคะแล้วนะคะ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ